แต่หนูไม่ได้ไปไหนไกลนะปู่กับย่าป้าป้าให้หนูอยู่ที่นี่ อยู่บ้านเรานะลูก ถ้าหนูหิวหนูง่วง หนูอยากนอน หนูก็ขึ้นไปบนบ้าน ไปหาย่านะลูกนะ ถ้าหนูไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ หนูมองลงมาดูพวกเราบ้างนะลูก หนูมองแต่ย่า บ้างนะลูก ย่ารักหนูนะครับดวงใจของคุณย่า ไปดีมาดี ถ้าหนูไปไปบนสวรรค์เดินทางปลอดภัยนะลูก โชคดีมีสุขนะลูกรักของย่า พ่อทำไมให้ย่านะ ปู่ย่าป้าป้าส่งหนูให้สวยงามและสะอาดที่สุดนะลูก ใจจะขาดแล้ว นะคะ ลูกด่าง ปู่กับป้าป้าให้ย่ามาส่งหนูนะลูก